อย่าพยายามไปยึดติดถือติดว่าพระใหม่เนี่ยบวชใหม่เนี่ยโอ้ยศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่นะพระใหม่เนี่ยบวชเข้ามาวันแรกศีลบริบูรณ์ก็จริงแต่อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญก่อพระภิกษุที่บวชมานานมากกว่าเพราะอะไรบุคคลเหล่านั้นเขาทนต่อการเพ่งพิสูจน์ท่านจึงสามารถอยู่ในฐานะของธรรมวินัยนี้ได้นาน ดังนั้นพระที่บวชใหม่เนี่ยมีศักดิ์หรือฐานะของความเคารพเนี่ยน้อยกว่าพระที่บวชมาเก่านะ พระภิกษุที่บวชเข้ามาในวันแรกต้องก้มกราบพระภิกษุที่บวชมาอยู่ก่อนดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับพระภิกษุที่บวชมาก่อน แต่เราไปอินกันไงว่าการบวชใหม่เนี่ยอุ้ยพระกำลังศักดิ์สิทธิ์เลยกำลังขลังเลยขออะไรก็ได้อ้อนวอนขอร้องเทพเทวาได้หมดจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวงจะหมดสิ้นไปจากชีวิตเรา เราจะหมดเคราะห์หมดโศกได้ ด้วยการอะไรด้วยการเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองนะไม่ใช่ด้วยการมาพึ่งพิงพระ แล้วใครคิดว่าการมาบวชพระในครั้งนี้คิดว่าตัวเองจะมาเกาะชายพระเหลืองพระเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเข้าใจใหม่นะ จีวรพระก็ไม่ได้ช่วยให้เรารอดนะบอกก่อนนะเพราะบางทีจีวรพระก็ยังไม่รอดเหมือนกันนะ ดังนั้นวิธีการในการที่เราจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยไม่ใช่ไปพึ่งพิงคนอื่น การพึ่งต้องพึ่งต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า การพึ่งต้องพึ่งตัวเองและพึ่งธรรมแล้วนำไปแก้ไขปฏิบัติตามหลักคำสอนเราจะสามารถพ้นจากเคราะห์โศกโรคภัยเหล่านั้นได้ ความทุกข์เกิดจากการกระทำของตัวเราเองเวลาแก้ไขความทุกข์ก็ต้องแก้ไขความทุกข์ที่ตัวเราเอง ให้เข้าใจตามนี้นะ สุดท้ายอาจารย์จะสอนหน้า จริงๆก็สอนมาหมดแล้วแหละแต่อันนี้จะสอนสมถะวิปัสสนาในฐานะที่จะบวช15 นาทีสุดท้ายอาจารย์จะสอนด้วยความรวดเร็วให้ตั้งใจทำและพวกเราก็ต้องตั้งใจทำไม่ว่าจะนาคหรือจะเราทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามธรรมแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่นาคเขาไปบวชเป็นพระเขาจะมีโอกาสในการเวลาว่างต่อการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยเวลามันเหลือเฟือต่อการภาวนา ดังนั้นในโอกาสนี้เวลาที่เราจะภาวนาให้ตั้งใจในการขวนขวายในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลวันหนึ่งคืนหนึ่งให้ตั้งสติรู้ตัวเวลาทรงบาตรทรงจีวรทรงสังฆติหรือเวลาจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะเข้าห้องน้ำจะคูขาจะเหยียดแขนจะทรงอะไรก็แล้วแต่ให้พยายามตั้งเจตนามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวตลอดเวลาหายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือกำหนดพุทโธติดใจไว้ให้แน่นอย่าให้หลุดจากคำว่าพุทโธโดยเด็ดขาดในตลอดนับจากก้าวแรกในวันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ไม่ต้องรอตอนบวชก่อนแล้วค่อยเริ่มเริ่มเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เอาพุทโธติดไว้อย่าให้หลุดจากคำว่าพุทโธบริกรรมพุทโธติดใจให้แนบแน่นกันไปอย่าให้หลุดอย่าให้ความคิดอื่นมันเข้ามาเกี่ยวข้องได้ให้เราตั้งใจขวนขวายในการทำความเพียรนี้นี้เรียกว่าการทำสมถะติดไว้เลยยืนเดินนั่งนอนเดินอยู่ก็ให้ก้าวขาขวารู้ก้าวขาซ้ายโธก้าวขาซ้ายพุทก้าวขาซ้ายโธอย่าให้หลุดจากคำว่าพุทโธ เดินจงกรมวันหนึ่งหาที่วิเวกหลีกเล้นในวัดที่ไหนมีความสงบเดินไปตรงบริเวณนั้นไปเดินก้าวเดินจงกรมพระรูปอื่นไม่ทำเราจะทำใครจะว่าเราเราทำของเราเองนั่นคือการเร่งความเพียรในฐานะพระอย่าให้สูญเปล่าจากการมาบวชพระในครั้งนี้เราเดินจงกรมทุกวันไปกลับให้เดินเวลาไหนหลังฉันอาหารเสร็จเมื่อฉันอาหารเสร็จให้ทำการเดินจงกรมสลับการนั่งสมาธิแต่เมื่อฉันอาหารเสร็จสมมุติฉันสองมื้อมื้อเช้าฉันเสร็จปุ๊บเราไม่ได้ทำกิจข้อวัตรใดไปเดินจงกรม20 นาที 30 นาทีเป็นอย่างน้อยเดินไปเดินกลับเอาให้ได้สัก35ก้าวสมมุติเราเดินไปนับได้แล้วว่า35ก้าวนับกลับมาอีกรอบหนึ่งมีสติในการนับได้35ก้าวเรารู้แล้วว่าจุดนี้ถึงจุดนี้ได้35ก้าวพอดีเดินต่อไปไม่ต้องนับก้าวแล้วขวาพุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโทเดินปกติธรรมดาธรรมดาเดินเร็วก็ได้เดินช้าก็ได้ย่างก้าวตามขาตามอิริยาบถของตนที่เดินเป็นประจำทุกวัน ให้รู้ตัวแบบนั้นในการเดินหลังจากฉันอาหารเวลาไปบิณฑบาตเดินแบบเดียวกับอาการเดินจงกรมจ้องมองแต่ในบาตรอย่ามองค้อนควักสายเสให้มองต่ำไว้มองในบาตรมองต่ำชำเลืองด้วยสายตามองอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นเพื่อระมัดระวังแต่อย่ามองซ้ายมองขวาห่มจีวรอย่าเวิร์กจีวรขึ้นบาตรมีสติในการถือบาตรถ้าบาตรร้อนให้ใช้เฉวียงบาตรคือไอตัวผ้าหุ้มบาตรแล้วคล้องไหล่จะคล้องนอกจีวรก็ได้จะคล้องในจีวรก็ได้ทำได้ทั้งหมดเดี๋ยวพระขั้นตรงทางสอนเองแต่ให้มีสติทุกครั้งในการทำถ้าเฉวียงบาตรมันลื่นไม่ชินต่อการใช้เฉวียงบาตรคือผ้า เราต้องการถือมือเปล่าให้หาผ้าขนหนูเล็กๆมารองใต้บาตรไม่งั้นมันจะร้อนมือเมื่อร้อนมือบาตรจะร่วงพอเข้าสุกเข้าสวยมันร้อนตอนเช้าๆแล้วบาตรมันเป็นเหล็กเป็นสแตนเลสมันจะร้อนเราจะทำให้บาตรร่วงได้มันจะต้องปรับอาบัติ ฝาบาตรให้ประคับประคองด้วยการมีสติสัมปชัญญะถ้าเราเปิดบาตรออกมือมันไม่ชินน่ะมือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งประคับประคองให้ดีมีสติเวลาเดินให้มีสติสัมปชัญญะในการเดินไม่ต้องพูดคุยกับใครมีวาจาอันน้อยเข้าสู่ละแวกบ้านเวลาถอดรองเท้าในช่วงแรกในการบิณฑบาตอาจจะไม่ชินให้สัมผัสถึงอากัปกิริยาอาการที่มารู้สึกที่ฝ่าเท้าว่าเรารู้สึกที่เท้ายังไงเจ็บยังไงให้รับรู้อาการเจ็บนั้นรู้สึกทรมานยังไงให้รู้สึกที่เท้าอย่างนั้นรู้สึกไม่ชินกับเท้ายังไงให้มีความรู้สึกไว้ชัดที่เท้าการก้าวเดินการเหยียดการยกการย่างการวางเท้าให้จับอิริยาบถให้รู้ชัดอย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าไปกังวลว่าวันนี้อากาศดีจังเลยวันนี้กำลังจะบิณฑบาตวันแรกตื่นเต้นจังเลยอย่าพยายามไปคิดเรื่องพวกนั้นให้เอาสติกลับมาคิดอยู่กับพุทโธอย่าให้หลุดจากอากัปกิริยาอาการในการเดินพึงสำรวมระวังไว้เสมอว่าในขณะนี้เราไม่ได้อยู่ในเพศของฆราวาสแต่เราอยู่ในฐานะของบรรพชิตเราต้องเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมให้คนที่ยังไม่มีศรัทธา เกิดศรัทธาขึ้นในขณะที่เราเห็นเราในขณะเดินบิณฑบาตคนที่มีศรัทธาอยู่แล้วจะศรัทธาแก่เรายิ่งขึ้นไปในความเรียบร้อยในการบิณฑบาตนี้ แม้แต่การบิณฑบาตก็สามารถทำให้เกิดศรัทธา ในสมัยพุทธกาลพระอัสสชิเดินบิณฑบาต ด้วยอาการสุขุมรอบคอบมากมีความน่าเลื่อมใสอย่างยิ่งมีความสงบเสงี่ยมในการเดินบิณฑบาตพระสารีบุตรเดินทางเข้ามาเห็นพระอัสสชิกำลังเดินบิณฑบาตแล้วเกิดความปีติยินดีในใจว่าทำไมใครเนี่ยสมณะรูปนี้ทำไมถึงเดินได้มีอากัปกิริยาอาการได้อย่างสุภาพเรียบร้อยเกิดน่าศรัทธา พระสารีบุตรจึงเดินทางเข้าไปเพื่อสอบถามพระอัสสชิ ท่านเป็นลูกศิษย์ใครเป็นลูกศิษย์ของใครทำไมอากัปกิริยาอาจริยวัตรของท่านจึงงดงามได้มากขนาดนี้ พระอัสสชิจึงตอบว่าเราเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคต พระสารีบุตรก็ไม่รู้จักว่าใครแล้วก็ถามว่าแล้วศาสดาของท่านหรืออาจารย์ของท่านสอนเรื่องอะไร พระอัสสชิบอกว่าเราเป็นพระใหม่เพิ่งบวชเข้ามาเรายังไม่ได้เรียนรู้ทั่วถึงซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้าเลย นี่ขนาดเป็นอริยบุคคลนะยังถ่อมใจว่ายังไม่ได้เรียนรู้ทั่วถึงซึ่งธรรมนะแต่กำลังจะสอนธรรมพระอัสสชิกำลังจะสอนธรรมพระสารีบุตร ถ่อมใจมากว่าตัวเองไม่รู้แต่นั่นอริยบุคคลนะนั่นพระอรหันต์นั่นน่ะ พระอัสสชิ เลยสอน พระสารีบุตรว่า พระพุทธเจ้าเราหรืออาจารย์ของเราเนี่ยสอนเราโดยธรรมสั้นๆว่า ธรรมอันใดอันเกิดแต่เหตุธรรมอันนั้นย่อมดับไปเพราะเหตุเช่นเดียวกันพระสารีบุตรฟังแค่นี้บรรลุเป็นพระโสดาบันเลย เมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันเสร็จปุ๊บตื่นเต้นในธรรมนี้รีบวิ่งกลับสำนักของตนไปบอกแด่พระโมคคัลลานะ รีบกลับไปบอกพระโมคคัลลานะนี่ว่าเราเจอพระอัสสชิบิณฑบาตมาเนี่ยโอ้โหอากัปกิริยาอาการจริยวัตรงดงามมากพระโมคคัลลานะก็ถามพระสารีบุตรแบบเดียวกันว่าแล้วเขาสอนอะไรเธอมาล่ะพระสารีบุตรเล่าให้พระโมคคัลลานะฟังพระโมคคัลลานะบรรลุเป็นพระโสดาบัน นั่นจากการเดินบิณฑบาตเพียงอาการเดียวเท่านั้นทำให้คนบรรลุธรรมสองคน แล้วเป็นอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรครูผู้โลดด้านปัญญาอันนี้มีหรือเปล่าเนาะ เราจะเคยเห็นพระซ้ายขวาที่ยืนพุทธรูปใช่ไหม อัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตรพระที่หัวโล้นๆยืนอยู่ข้างพระพุทธรูปในพระอุโบสถเดี๋ยวเข้าไปจะเจอนั่นคือพระสารีบุตรที่มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระบวชใหม่ไม่นานนะแล้วก็ในขณะที่กำลังบิณฑบาตอยู่บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นผู้เลิศด้านปัญญาอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือของพระพุทธเจ้าซ้ายมือของพระพุทธรูปเรียกว่าพระโมคคัลลานะเป็นผู้เลิศด้านอิทธิปาฏิหาริย์การเหาะเหินเดินอากาศดำดินดำฟ้าเนี่ยสองคนบรรลุจากการได้ยินได้ฟังธรรมจากพระภิกษุผู้บิณฑบาต ดังนั้นการบิณฑบาตจึงมีคุณูปการมากเราจึงต้องขวนขวายในการบิณฑบาตด้วยความเคารพต่อพระศาสดา เดินด้วยอากัปกิริยาอาการที่มีสติสัมปชัญญะมีเจตจำนงเจตนาในการละสละเวลานี้ด้วยการประชาอุปสมบทต้องตั้งเจตนาให้ตัวเองเนี่ยมีความบริสุทธิ์ในใจเมื่อมีคนมาใส่บาตรแก่เราเขาจะได้รับผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่จากการใส่บาตรนั้น ดังนั้นเราต้องโปรด การไปบิณฑบาตคือการโปรดต่อฆราวาสญาติโยมที่มาใส่บาตรถ้าเขาจะได้ผลมากอานิสงส์มากมันอยู่ที่ตัวหน้ามันอยู่ที่ตัวพระที่บวชใหม่ยิ่งพระบวชใหม่มีศีลมากเท่าไหร่ก็ตามผู้ให้ทานนั้นย่อมได้รับผลบุญมากเท่านั้น การให้ทานมันมี3กรณีกรณีที่1คือวัตถุทานของที่เราทำถวายใส่บาตรพระเป็นของอันปราณีตหรือไม่2ตัวผู้ให้คือตัวเราที่กำลังจะใส่บาตรนั้นเป็นผู้มีศีล5หรือไม่3ผู้รับทานนั้นคือพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้บริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยศีลหรือไม่ ถ้า3อันสมบูรณ์บริบูรณ์มีผลมากมีอานิสงส์มากแต่ส่วนใดข้อใดขาดตกบกพร่องไปก็ขาดตกบกพร่องไปตามภูมิธรรมของแต่ละคนย่อหย่อนตามไปตามบุญกุศลเหล่านั้นดังนั้นพระภิกษุอยากโปรดต่อมารดาบิดาของตนอยากโปรดต่อญาติสาโลหิตของตนให้ทำตัวเป็นเนื้อนาบุญที่ดีเริ่มต้นในการฝึกอบรมตัวเองให้ดีแล้วไปในขณะที่กำลังเดินบิณฑบาตต้องมีสติสัมปชัญญะพิจารณาตลอดเวลาว่าเราเป็นเนื้อนาบุญแก่ฆราวาสญาติโยมเราเป็นเนื้อนาบุญแก่แม่พ่อเราจึงต้องประพฤติตัวแล้วฝึกจิตอบรมจิตของตัวเองให้ไม่เกิดอกุศลทุกขณะจิตทุกขณะการก้าวเดินเพื่อให้เขาได้รับบุญกุศลในขณะนั้นในเวลานั้น ขอให้เราตั้งใจในการฝึกนี่คือสมถะธรรมขวนขวายในการรู้ตัวเองตลอดเวลาวันหนึ่งคืนหนึ่งเดินเข้ากุฏิมีเวลาว่างไม่ได้ทำกิจการงานอย่าไปนั่งดูละครอย่าไปนั่งดูทีวีนั่นเป็นข้าศึกศัตรูต่อการประพฤติพรหมจรรย์ของเราอย่าไปขวนขวายดูอะไรอย่าไปเอาโทรศัพท์มากดเล่นอย่าไปเสียเวลาวางไว้ตั้งไว้เรามีเวลาน้อยในการบวชขวนขวายในการฝึกอบรมตัวเองด้วยการนั่งสมาธิมีเวลามากฝึกอบรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่าไปคิดอย่างอื่นเมื่อหลุดจากความคิดนี้ปุ๊บรีบรู้ตัวแล้วดึงกลับมาอยู่กับพุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธพุทโธติดไว้รู้อยู่ตรงนี้เมื่อนั่งแล้วมันเมื่อยขาปวดขาเปลี่ยนอิริยาบถลุกออกจากกุฏิไปเดินจงกรมต่อเดินจงกรมเมื่อยล้ากลับมานั่งสมาธินั่งสมาธิปวดแข้งปวดขาลุกออกไปเดินจงกรมหรือไม่อยากออกไปเดินจงกรมยุงมันเยอะลุกขึ้นยืนแล้วรู้ลมหายใจในท่ายืนเวลานอนรู้ลมหายใจเข้าออกจนหลับไปอย่าให้หลุดจากพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธทุกอิริยาบถรู้ตัวให้หมด เวลาใดก็ตามมันลึกขึ้นได้ตายแล้ววันนี้ลืมเลยลืมพุทโธตลอดทั้งวันรีบกลับมาพุทโธแล้วรักษาพุทโธไว้ให้นานที่สุดอย่าให้หลุดจากกันเอาขวนขวายเวลาในการบรรพชาอุปสมบทนี้ขวนขวายในการเร่งความเพียรของตนเพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ระยะเวลาไม่กี่วันก็บรรลุธรรมได้นะถ้าขวนขวายในการทำความเพียรถ้ามันจะบวชต่อไปก็บวชต่อไปให้มันยาวให้มันสุดถ้ามันจะเอาอย่าบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็เอาลองดูกันมันจะบรรลุไปก็ไม่ต้องสึกออกมาแล้วอยู่ในฐานะพระนะไปยาวๆแต่ถ้ามันจะต้องสึกก็สึกไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ต้องไปตั้งหลักตั้งเกณฑ์ว่าจะต้องสึกเวลานั้นเวลานี้ตัดเรื่องนี้ออกไปก่อนเพราะมันมีกำหนดแน่ชัดอยู่แล้วแต่ยังไม่ถึงกำหนดในเวลานี้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไปอยู่กับอนาคตอดทนอดกลั้นให้มากที่สุดต่อการบวชนี้ การบรรพชาอุปสมบทไม่ง่าย พระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลที่จะอดทนอยู่ในธรรมวินัยนี้ได้ คือบุคคลที่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายของการบรรลุมรรคผลนิพพานเท่านั้น บุคคลไทยทนอยู่ในธรรมวินัยนี้ได้ ต้องมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ถ้าใครมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจะทนอยู่ในธรรมวินัยนี้ได้ นี่คือการทำสมถะทำให้ได้ แล้วทำให้ได้ถูกต้องตามหลักคำสอน แล้วตัวสุดท้ายคือวิปัสสนา คือการพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อยู่ในฐานะพระแล้ว พยายามรวบรวมสติสัมปชัญญะตัวเอง ให้พิจารณามองทุกอย่างว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยง มันมีความเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา มันเดินสู่ความเสื่อมสลายเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเที่ยงเลย เมื่อวานก่อนเรายังมีผมอยู่ปัจจุบันนี้เราโกนจนล้านออกหมดแล้ว นั่นคือความเสื่อมคือความไม่เที่ยง วันนี้เราขณะนี้เดี๋ยวนี้เรายังเป็นฆราวาสอยู่ แต่เดี๋ยวเราก็ทิ้งเพศฆราวาสก้าวเข้าสู่เพศของสมณะแล้ว นั่นคือความไม่เที่ยง มันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง วันนี้คนยังมีชีวิตอยู่ วันหน้าเขาก็ตายจากเราไปได้แล้ว นี้เรียกว่าเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดได้ว่าเป็นของเรา ถ้าเราไปยึดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของเรา เราจะทุกข์ร้อนใจเพราะสิ่งนั้น แต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย เราจะไม่ทุกข์ใจเพราะสิ่งใดเลย เพราะไม่มีอะไรเป็นของเรา เราจำไว้ว่าเราไปเอาอะไรมาก็ตาม เอามาเป็นของเรา สิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์แก่เราอย่างยิ่ง แต่อะไรก็ตามที่ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย จะไม่มีอะไรทำให้เราทุกข์ได้เลย จำไว้นะ ถ้าเงินในคอนาคไม่ใช่ของนาค เวลาใครดึงออกจากคอไปมันจะไม่เสียดาย เพราะไม่ใช่เงินของตัวเอง แต่ถ้าเราคิดว่าเงินในคอนี้เป็นของเรา เราจะทุกข์เพราะเงินในคอนี้ เพราะฉะนั้นเงินในคออย่าไปคิดว่าเป็นของนาค แล้วพวกเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปกระชากออกจากคอเขานะ เพราะก็ไม่ใช่ของมึงเหมือนกันประเด็น เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเงินของคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นให้เราพยายามมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวกับปัจจุบันขณะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะสอนไว้ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ตั้งใจในการทำความเพียร การบวชนี้น้อยนะ แต่ให้เร่งทำความเพียรขวนขวายในการทำอย่างยิ่ง